สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวสปปลาว มื้อนี้ทางเพจพระเครื่องเมืองไทย ยินดีได้มีความยินดีนะครับ แบ่งปันเหรียญหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ หลวงพ่อคูณเป็นพระเกจิชื่อดังของเมืองไทยอันดับต้นๆ ตอนท่านยังบ่มรณภาพ ท่านได้สร้างคุณูปการให้บ้านเมืองจำนวนมาก บ่ว่าสิเป็นโรงเรียน โรงพยาบาลหลายหม่องหลายแห่ง และสาธารณประโยชน์อีกมากมาย เพราะความเลื่อมใสศรัทธาของหลวงพ่อคูณบ่ว่าสิเป็นชาวไทยเองหรือชาวต่างชาติ ต่างได้นับถือหลวงพ่อคูณกันอย่างแพร่หลาย เพราะชื่อท่านมีความหมายดีก็คือคูณ แปลว่าเพิ่มขึ้นหลายๆเท่า หรือบางท่านที่นำบูชาไปแล้วได้เห็นผลทันตาในเรื่องโชคลาภค้าขายและความแคล้วคลาดปลอดภัย มื้อนี้ทางเพจได้นำเหรียญรุ่นเจริญพรปี สามหก ซึ่งเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับของเมืองไทยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษตอกโค้ด อ่าเลขไทยนะครับ เลขเก้าไทยเก้าโตนะครับ ฟังนะครับ เก้าไทยเก้าโตนะครับ มีความหมายก็คือเก้าหน้าเก้าหลังครับ ยังบ่พอนะครับ ทางเพจได้คัดสรรนะครับ ใส่กรอบทองไมครอนอย่างดีนะครับ ยังบ่พอแถมให้ไปอีกครับสร้อยยิงเลเซอร์อีกหนึ่งเส้นสวมหัวได้สบายครับ ชุดนี้ประกอบด้วยพระกรอบทองแล้วก็สร้อยทองนะครับ แบ่งปันในราคาเพียงหกร้อยบาท ฟังบ่ผิดครับ พระกรอบทองสร้อยทอง แบ่งปันในราคาเพียงหกร้อยบาท จัดส่งให้ฟรีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บางท่านถามว่าเอาแต่สร้อยได้บ่เอาแต่พระได้บ่ขออนุญาตบ่แยกนะครับเฮารวมชุดให้เป็นแบบนี้แล้วครับ เก็บเงินปลายทางหกร้อยบาท ถ้าท่านใดสนใจบอกชื่อที่อยู่เมืองแขวงได้เลยครับ ขอบใจสบายดีขอบคุณครับ